ในเช้ามืดวันหนึ่งที่กรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครนต้องเผชิญกับการโจมตีทางอากาศที่เรียกได้ว่า ทั้งหนักหน่วงและซับซ้อนที่สุดในรอบหลายเดือนเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังปฏิบัติการครั้งนี้มันเป็นยังไง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผลกระทบคืออะไร แล้วยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่คืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาตีสามทุกอย่างกำลังมืดแล้วก็เงียบสงบ จู่ๆเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศก็ดังลั่นขึ้นมาทำลายความสงบทุกอย่างจนหมดสิ้น แล้วเสียงนั้นก็ดังต่อเนื่องแบบไม่หยุดเลยนะครับ นานกว่า สาม ชั่วโมงเต็มๆทำให้ทุกคนต้องทิ้งทุกอย่างแล้วรีบวิ่งหาที่หลบภัย ไม่ว่าจะเป็นหลุมหลบภัยใต้ดิน หรือสถานีรถไฟใต้ดิน เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจว่าการโจมตีครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันแบบนาทีต่อนาที ในเช้ามืดวันนั้นกันเลยดีกว่า การโจมตีมันเริ่มต้นขึ้นเร็วแล้วก็เป็นระบบมากๆครับ ประมาณตีห้าเรดาร์ก็ตรวจเจอโดรนชาเฮดระลอกแรก และแค่ไม่กี่นาทีให้หลังเท่านั้นเอง ขีปนาวุธสารพัดชนิดก็ถูกยิงถล่มตามมาติดๆเลย คือมันมาพร้อมกันจากหลายทิศทางเลยครับ เพื่อให้ตั้งตัวไม่ทันทำให้การป้องกันมันยากมากๆ คือต้องบอกว่า นี่มันไม่ใช่การโจมตีแบบทื่อๆเลยนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า ปฏิบัติการรบแบบผสมผสาน ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับการส่งโดรนราคาถูกบินนำเข้ามาเพื่อล่อเป้าก่อน พอระบบป้องกันเริ่มทำงานปุ๊บ ขีปนาวุธของจริง ทั้งพิสัยไกล ทั้งความเร็วเหนือเสียง ก็พุ่งตามเข้ามาพร้อมกันจากทุกทิศทาง เป้าหมายก็คือ ชัดเจนมาก คือทำให้ระบบป้องกันรวนไปหมด รับมือไม่ทัน เพื่อให้เห็นภาพว่ามันใหญ่ขนาดไหน แค่ระลอกแรกระลอกเดียวเนี่ยมีโดรนชาเฮดถูกส่งเข้ามามากกว่า ห้าสิบ ลำ ย้ำว่านี่แค่ระลอกแรกนะครับ คนที่อยู่ที่นั่นเล่าว่าเสียงมันเหมือน เหมือนมีเสียงมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ดังกระหึ่มอยู่บนฟ้าเต็มไปหมด ก่อนที่เสียงระเบิดจะดังตามมาไม่หยุด โอเค นั่นคือภาพในมุมของการทหารนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคนธรรมดากันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่ามันรุนแรงแล้วก็น่าเศร้ามากครับ สิ่งที่น่าตกใจคือ เป้าหมายส่วนใหญ่ไม่ใช่พื้นที่ทางการทหารเลยครับ แต่กลับเป็นย่านที่คนอยู่กันเยอะๆ เป็นที่พักอาศัย แล้วที่สำคัญเลยคือสถานีไฟฟ้ากับระบบทำความร้อน ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญเลย เพราะอะไร เพราะว่าฤดูหนาวที่โหดร้ายกำลังจะมาถึงแล้ว แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ก็คือมีคนเจ็บครับ ผู้บริสุทธิ์บาดเจ็บกันเป็นสิบสิบคนเลย แล้วในจำนวนนี้มีทั้งเด็ก ทั้งคนแก่ ที่ต้องมาทนทุกข์กับแรงระเบิด เศษซากปรักหักพัง หรือแม้แต่การสำลักควันจากไฟไหม้ มีคนเรียกคืนนั้นว่า คืนมรณะเลยนะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนภาพได้ชัดเจนมากๆเลย ลองนึกดูสิครับว่า คนเป็นพันๆต้องหนีตายลงไปเบียดกันในสถานีรถไฟใต้ดิน บางคนยังใส่ชุดนอนอยู่เลย ต้องเจอกับทั้งความมืด ความหนาว แล้วก็ความกลัวสุดขีด คำถามสำคัญก็คือทำไม ทำไมถึงต้องโจมตีหนักขนาดนี้ เบื้องหลังมันมียุทธศาสตร์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า คือการโจมตีครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบสุ่มๆนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ใหญ่ที่เรียกว่า ปิดไฟยูเครน ซึ่งเขาเริ่มทำมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว เป้าหมายนี้พูดกันตรงๆ ก็คือโหดร้ายมาก คือตั้งใจจะทำลายระบบพลังงานทั้งหมด เพื่ออะไร ก็เพื่อจะใช้ความหนาวกับความมืดนี่แหละครับ เป็นอาวุธทำลายขวัญกำลังใจของคน มันเลยเป็นแผนที่ซ้อนกันหลายชั้นเลยครับ สเต็ปแรกเลยคือทำลายระบบไฟฟ้าก่อนหน้าหนาวจะมาถึงเต็มตัว พอคนเริ่มท้อแท้ สเต็ปสองคือบีบให้ฝั่งยูเครนต้องยิงอาวุธป้องกันแพงๆสวนออกมาจนหมด และพอเกราะป้องกันบางลง ก็ถึงสเต็ปสุดท้าย คือเข้าไปถล่มโรงงานอุตสาหกรรมกับเส้นทางลำเลียงได้ง่ายขึ้น พอเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ขึ้น แน่นอนว่าต้องมีปฏิกิริยาตามมา ทั้งจากฝั่งยูเครนเอง และจากทั่วโลกเลยครับ ซึ่งปฏิกิริยาก็ออกมาคนละแบบเลยค่ะ ทางยูเครนเนี่ยก็คือสู้ไม่ถอย ประกาศชัดเจนว่าไม่ยอมแพ้ แล้วก็เรียกร้องขอระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่ม ส่วนทางนานาชาติก็ออกมาประณามกันอย่างพร้อมเพรียงเลยครับว่า นี่มันโหดร้ายเกินไป และให้คำมั่นว่าจะช่วยยูเครนต่อไป จุดยืนนี้ชัดเจนที่สุดในคำพูดของประธานาธิบดีเซเลนสกี้เลยครับ ที่ท่านบอกว่ารัสเซียยังคงใช้ความหวาดกลัวเป็นอาวุธ แต่ยูเครนจะไม่ยอมจำนน มันเหมือนเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจของคนยูเครนทั้งประเทศเลย และทั้งหมดนี้มันก็นำเรามาสู่ส่วนสุดท้ายครับ ก็คือความท้าทายข้างหน้าที่ยูเครนต้องเจอ ซึ่งต้องบอกว่ามันหนักหนาสาหัสมากจริง ๆ โดยเฉพาะเมื่อมีฤดูหนาวเป็นเดิมพัน ความท้าทายที่ว่าเนี่ยมันมีหลายอย่างมาก แล้วแต่ละอย่างก็เกี่ยวกันหมดเลยนะครับ หนึ่งเลยคือต้องแข่งกับเวลาซ่อมระบบไฟฟ้าให้เสร็จก่อนที่อากาศจะหนาวจัด สองคือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอยู่ก็เริ่มจะเหลือน้อยลงทุกที สามคือสภาพจิตใจของคนที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆ และที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือ ไม่มีใครตอบได้ว่า การโจมตีครั้งนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของระลอกใหม่ที่กำลังจะมาในหน้าหนาวหรือเปล่า เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่า เมื่อหน้าหนาวมาถึงจริง ๆ แล้วทรัพยากรก็เหลือน้อยลงทุกที ยูเครนจะรับมือการโจมตีระลอกต่อไปได้ยังไง ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ มันไม่ได้มีแค่อนาคตของยูเครนเป็นเดิมพันเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะรวมถึงความมั่นคงของทั้งทวีปยุโรปเลยด้วย